นี่นะครับวันนี้ดูโหยางมาลงเต็มหน้าร้านเลย
ลีโอห้าใช่ไหม
วีโอห้าเอ็ม
นะครับ
เอาลีโอก็ได้หนึ่งลูก
ได้จ้ะหนูใส่ลีโอลูกนึง
นี่ครับ เฮ้ย
เขาก็
ของ
เราเลยได้พามาเลยมาหลายหนแล้ว
นี่นี่นี่
อยู่ไกลไหมคะ
นี่ครับเรียนลูกค้า
ผมอยู่ท่าฉนวนมโนรมเนี่ย
มโนโลม
ครับ
อ๋อ
อ่าติดเขตท่าลำอ้อยอ่ะ
โอ
โอ้้
อ่า
ไกลเหมือนกันครับ
ตำตำบลสุดท้ายของจังหวัด ชัยนาทเลย
อื
อ๋ออยู่ติดโน่นเลยใช่ไหมคะ
ม
อ่าเพราะว่าถ้าตำบลท่าหนวนพอถัดไปก็จะเป็นตำบล ม่วงหัก ขึ้นอำเภอพยุหะของท่าลำอ้อยแหละติดกันเขตติดต่อกัน
อืม
ได้อะไรคะวันนี้
เขามาเอาชุดชุดมาเอาชุดโซ่
ได้อะไรยัง ได้ชุดโซ่สเตอร์
ครับ ครับเลสแล้วก็แบตเตอรี่
เอาอะไรอีกวัยรุ่นแต่งรถรุ่นอะไรเนี่ย
ก็เนี่ยเขาจะไปปั้นเวฟร้อยเขาเนี่ยครับรออยู่บล็อก
อืม
รออยู่บล็อกเนาะอ่า
เอาเร็วเร็ว
ขอก้อนหน่อยใส่ก่อน
เนี่ย
นี่ครับสองชุด
ขอก้อนใส่สบาย
เอาอะไรอีกไหมดูอะไรอีกไหม
อืม
เนี่ยเขากำลังจะปั้น มีไอของพ่อมันโซนิกตัวไหนวะ
ตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวนิกโซนิกตัวสุดท้ายอ่ะมีมีชุดสีป่ะ
ตัวนี้ตัวใหม่
ตัวใหม่
อ่ามันมันตัวสุดท้ายเลยอ่ะ
มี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 ครับมีครับ
ชุดชุดชุดสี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 อะไรน้ำน้ำเงินขาว
มี
ไม่เอา
มีเออไปดูชุดสีสต็อกโซนิกดิมี
เอาแล้วไม่ได้ลองลองลองสอบถามดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ได้ครับมีมีประมาณพันเจ็ดเก้าสิบครับมี
ทั้งชุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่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 
ไม่มีชิ้นดำ
อ๋อไม่มีชิ้นดำ
ใช่ครับพวกชิ้นดำจะมีครับก็คือชุดสีก็คือจะเป็นชุดสีอย่างเดียว
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
พันเจ็ดเก้าสิบครับ
พันเจ็ดเก้าสิบอ๋อ ลืมถ่ายรูปมาให้ดู
<laughs>